ถ้าเราไม่มีปืนคือเราตายอะโกดังนี้ เราตีหนึ่งปะ กี่ตัววะ
เออทำไมกูไม่เห็นเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไม่มี
What the fuck
ไปลงนู่นเขาลงลงข้างล่างหมดลงแซนมาร์ตินหมด
สี่โมงเที่ยงคืนผมไปดีกว่าพี่ ง่วงว่ะ
รู้แล้วกูรู้สภาพมาแล้วฟังเสียงกูรู้แล้ว
เอ้ยแต่ก็ยิงได้อยู่นะ
อ๋อหรอว่า
เฮ้ย ยิงได้กับได้ยิงไม่เหมือนกันนะเว้ย
ยังไหวอยู่ เฮ้ย ภาพมันเบลอๆว่าใครปรับอะไรวะ
อันนี้คือละลายกระสุนเล่นเหรอ
เออเอามาแบ่งหน่อยมีปะ
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
จะไปกระโดดไป
จะมีแค่ เอ เค กูจริงๆเหรอวะ ได้แบรงแบริว
ตู้เซฟนิรภัยมันจะกันได้เหรอตู้ที่นี่โจรแม่งไม่ยกไปทางตู้เหรอวะ
หนักไอ้สัตว์
ไม่มันตู้มันไม่ได้ใหญ่นะเว้ยมันสิบยี่สิบโลมันก็ยกได้อยู่ปะไม่ใช่ตู้แบบอันที่มันใหญ่ๆนะ
เนี่ยอยากอยากซัดในเมืองอ่ะสองปี
เล่นยากเฮีย ทัดไงวะ เมืองแห่งการติ่มอะเฮียเมืองนั้นอะ
เดี๋ยวกูเปิดน็อกเดี๋ยวกูเปิดน็อกให้ก่อนนะ
ได้นะ
น่าเป็นไงโอ้ความมั่นใจมันมา
ยิงคนผู้เล่นใหม่ได้แล้วขี้โม้เลย
<laughs>
นี่แบบผู้เล่นใหม่เพิ่งเล่นเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ โอ้โหอยู่ไกลวะ
เออ มันกดแรงไม่ได้เพิ่งเล่นเมื่อวานอ่ะ
ซื้อไอดีมาเปล่า
<coughs>
โหพอมองไปในเมืองเฟรมเหลือ แปดสิบ
คอมมึง กูกลับมาพูดแล้วคอมมึงก่ำจัดเลยเหี้ยไม่แรงแล้วนะ
เออทำไม นั่นแหละพอมันเปิด สองเค ไงมันก็ประมาณนี้แหละ หันออกนอกเมืองแม่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนเดิมแหละ
ไปปะใช่ปะ เอารถมารถร้อยอะ
อ๋อเฮีย
ไปเกมใช่ปะ
มีแต่ เอ เค จังจริงๆเหรอวะ
ในวันนี้ก็ไม่น่าถึงอ่ะ
เอ็มได้แบบรถร้อยไอ้เบส
ฮะ มองเฮียไม่เห็นเลยนึกว่ายังไม่ถึง
แต่งตัวแม่งบอดเกมกู บอดนะ ผู้เล่นใหม่เกมกูเลยใส่
มีสะดุ้งไอ้เหี้ย
ไอ้นี่กูเล่นไม่ค่อยออกว่ะรู้ตัวเองเลย
อ๋อยิงเอา
มันอยู่ไหนข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออ น่าจะบ้านข้างล่าง
โอ้อักโอเค
เล่นเกมเราต้องห้ามหมดแล้วป่ะเราเล่นเกมไม่ใช่เกมเล่นเราเว้ย
อืม
มันจะยิงได้เอง
มึงน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่พูดคำเนี้ย
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงยับเลยยิงยับเลยเฮีย
เวอร์ จับตัดลงไปนอนกองเลยไฟไป
ตึกแดงวะ
ตายเอง
ตึกแดงตึกแดง คิดว่านะ
มันยิงมึงป่ะเมื่อกี้
ยิงกูยิงกูด้วยไอตัวที่ตายน่าจะยิงกูแล้วก็โดนหลังเข้า
โง่ไงโชว์แอค
เห็นละ
อะไรวะ
หน้าต่างมาเขียว แต่มันไม่เห็นกู
มันสเปรย์อาร์คระยะเนี้ยนะ
มั่ง
อย่าอ่อน
ไอ้โผล่มาแล้วเหรอเล่นด้วยกันหน่อยดี เหยียดแม่ไม่ใช่ละอีกคนนึงยิง
เนี่ยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้โค้ดส่วนลดวะ แม่งกันไก่อ่ะโค้ดลดสองพันใน TikTok
ไอเอทำอะไรวะเนี่ย
สมัครใหม่มันกันไก่เหรอพี่มิกมันล้อเหลี่ยมอ่ะมันล้อหลอกอ่ะ
อยู่ตึกส้มหมดเลยเหรอวะ
ไม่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 ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแม่งมีหลายหลายมันยังไม่หมดเลยมันยังยิงกันอยู่เลย
ต้องหลังเข้านะเว้ย
มันยิงกันตรงไอ้ตึกส้มอ่ะใช่แต่ว่าอีกตัวอีกฝั่งมันอยู่ไหนวะ
โอเคหมดแล้วนะ ดีจะชนะ
คิดนะ
ไปเถอะไปเถอะไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ ใช้ใช้พื้นที่อะไรยิงอีก
มันมีสไนยิงเว้ยแต่ว่าหาหากูยังหาไม่เจอว่าอยู่ไหน
ไปเถอะที่เสียเวลาวะมันเหมือนโปรเลยวะ อยู่ดีไม่หันมาเช็คแบบโหดๆเลย
มูฟก็ได้ปะ โอ้ไอ้เหี้ยต่อยมาอีกโอ้กู
นี่
buggy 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 เตรียม buggy แล้ว
เนี่ยไอ้รถเสี่ยงตายนะ
รถเสียงตาย
ก็เสี่ยงตายเลยให้ดู ผมรู้แผนพี่พี่จะรอรูทของผมมาดิ
เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วหน้าต่างเลยหน้าต่าง
ถ้าใครเขาขยันยิงที่อะไรนะ
มามันเดินขึ้นเขามาด้วย
จะไปดูให้
เนี่ยไอ้เหี้ยมันกันเหลี่ยมพี่มิก TikTok อะ TikTok Shop สมัครใหม่ไม่ได้โค้ดส่วนลดเว้ยมันต้องเป็นรหัสเก่าแล้วผมจำอีกรหัสไก่ผมไม่ได้แค่เดี๋ยวผมต้องไปโค้ดกู้เนี่ยเผื่อมันได้โค้ดลดตั้งสองพัน
จะซื้ออะไร
ซื้อทอง เหี้ยเขาปืนอารมณ์อารมณ์เหมือนตอนนี้เหมือนเหมือนเขาปืนจ่อหัวผมแล้วว่าถ้าถ้าถ้า ถ้าไม่แต่งโดนอะไรเงี้ย
มึงไม่แต่งมึงโดน มึงโดนหนุ่มน้าแน่เขาบอก
เอ้ยโดนจุดสามแปดเลยรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เขาเป็นวินในสัตว์เขาจะเอาปืนไหนมายิง
อยู่ scope ว่ะ
เอ้าวินสมัยนี้เถื่อนนะเว้ย
ใครเจอ scope เหลือบอกหน่อยนะ
หกสี่
เออไม่ไม่เป็นไร
ผมก็อยากได้นะปืนอ่ะแต่มันต้องไปทำใบปสี่ใบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ไอตัวเป็นดิพกดิมันเป็นหมออะ
หืม
พกปืนแม่งเลย
กู พกทำเหี้ยแล้ว
คนไข้กวนตีน
คนไข้ข้างคนคนไข้ข้างไง
มีดิวอยู่มีดิวมีดิวมีดิวอยู่
ไข้กวนตีนยิงแม่ง
พบหมอข้างคุมใบเร็วไม่อยู่
<laughs> ยิงยิงไปเลยในชีวิตจริงเหรอ
ควักปืนตบคนไข้เผยปืนขนาดสี่เก้ามมเฮ้ยเกินไปอุ้ยนี่คอมโบนี้คืออะไรกัน
เอาเออ
แล้วยิงไม่เรียกไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ
เออดีนะมีมือทนายคนใหม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลังมาหลัง เอ้ยหลังหรือข้างหน้าวะกูหูฟังไม่ไหวละ หูกูเนี่ยไม่ใช่หูฟังหูกูเนี่ย
เราดูคนน็อกเลย
มีอยู่ตึกส้มเว้ย บายกันมาดิสไนไม่เดียวเฮ้ย
อ่ะได้อยู่ไหนไอสัตว์นี่ดิ
วัดเลยครับผมไม่ใช่เม็ดเดียว มีเม็ดเดียวคนใหม่แล้วเม็ดเดียวมีได้แค่คนเดียว
ยังไม่เห็นนะ มุมกูมันไม่เห็น เปลี่ยนมุมกัน
ถ้าน็อกชุบไปนะแล้วนึง เอาหาย
น้องเขาไม่เล่นด้วยแล้วเหรอ
อยู่ไหนวะไอ้ตัวเอสอาร์
เอ้ยมีอุกอุกจากไหนวะเนี่ยหาก่อน อุกอุก
ตึกนี้ในตึกนี้
เขาว่างนะ
แต่มันโดดลงมันโดดลง
โอ้โหเกือบ
ขาดเม็ดเดียวน่ะ
อืม
ตัวเอสอาร์อยู่ไหนวะเจมส์
เอ่ออยู่บ้านแล้วนึง บ้านนี้ หน้าต่างขวา ไอ้เนี่ยมันไม่ใช่โค้ดผมอีกรอบวะผม
เมื่อกี้ถ้ายิงเฮียเนี่ยกลับดิ
ขอโค้ด โค้ดลดหนึ่งหมื่นโค้ดลดหนึ่งหมื่นได้ปะ
ไอ้นอนยิงเลยเฮียนู้นน่ะ โอ้ยเฮียหัวกูปิวสัตว์ มาร์คมาร์คมาร์คเจมหลังมึงเจมหลังมึงเจม นอนยิงอยู่น่ะ
หลังไหนวะ เฮ้ย
อ้าวเฮียเก่งเจ๋งไหนแล้วอ่ะเก่งเจ๋ง วัดเสร็จแล้วก็หายเฮีย
เจมระวังในเมืองวิ่งเข้ามาเอาเรานะเว้ย มาตัวเองแขวนกระดอ น่ะมาแล้วนะ เน็ตมาแล้วนะเดินไล่มาแล้วนะ เดินไล่มาแล้วไอ้ตัว เน็ตอ่ะ กูเห็นแล้วกูยิงฟรี นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ระวังเน็ตนะกูปาเน็ตไปนะ
เออ ไป
สวยดิ
เฮ้ยเอาสโคปมาให้เขาเหรอขอบคุณนะ
เกาะแตกปะ
มีอีกตี้อย่างนั้นอะ
โอ้ยเหี้ยเกาะเกลี้ยงเลยเอาเกาะที่ไหนเช่นเนี่ย
นู่นนู่นนู่นเห็นปะ กูล้าก่อน
ปนปนปนหมดไม่สน
เชี่ยไม่โดนวะ
โอ้ยเหี้ยเกาะเหลือน้อยนึง แต่ก็ยังดีที่เหลือ ไอ้เหี้ยกระสุนหมดนี่ว่ะ อ่ะเล่นไปเร็วเนี่ย
เอด้านหลังมาปะ
ใช่ถ้าก็ mark ใน mark เขียวสองตี้ตี้น่าจะตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตรงมาเอไอเอ็มมาแล้วเนี่ยมีคนวิ่งเข้ามาหาเราแล้วเนี่ย
เฮ้ยเบเร็ว
ไอเอก็ไม่พูดด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเบเร็วแปดนั่นแหละพี่โคตรสวยอะเฮ้ยเวลสิบ
ไอเอตัวนั้น
โอ้หัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย ได้เอแม่งก็ไม่
สวยคอร์ด
สวย
อะไรครับเนี่ยพวกนายน่ะ
โอ้โหขอโทษละกัน
<laughs>
สัตว์มันออกมาประชิดเลยเมื่อกี้ อยู่ใกล้ๆอ่ะกระดอฟาดกันได้เลยเมื่อกี้
จริงจริงจริง เฮียผมกำลังก้มเล่นเฟซอยู่เลยกลับมาเพื่อนหายแล้วอะ
อีดอกทองช้างเย็ดไปของชาติหมา
พวกนายทำไรกันน่ะ
ถามพี่เอดินะไอ้เหี้ยไม่ก็ไม่เปิดไอ้สัตว์
มันน่าจะมีระบบช่วยกันชุบนะเว้ยแบบดึงสองคนแล้ว
เร็วขึ้นเลยนะโอ้โห
ไวขึ้น เออ
ปัญญาอ่อนเวลามึงไปชาร์จเขาไอ้เหี้ยมึงนึกถึงสภาพด้วย แต่ไม่ชุบจริงสองตัว
มีเกาะเหลือปะเกาะกระจุยไปแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ก็
เอ๊ะในบ้านก็มีเกาะนะมั้ง
นี่เบเร็วแม่งสวยจริงเหรอพี่เวลสิบอะดูดิ แม่งวีวิงวับวิงวับด้วย
โอ้โหเกาะ
มันดูไม่ลกเท่าเบเรชมพูอะ
ที่นี่มิ่มไปเร็วชมพูกู
ว้าว สวยกว่าเยอะอันนี้สวยกว่าเยอะ เบเร็วหนอนเนี่ย เอ้า
ขอหา
ไอ้เหี้ยผม
ขอหาเกาะก่อนได้ไหม
ผมได้เอ็มพีกระสุนแค่นี้เหรอวะ
มีวันนี้ไปข้ามไปนี่ไอเอไอ้เหี้ยไปไม่รอกูเลยสัตว์
ทอดเท่ว่ะเฮีย
เอารถมาที่ข้างบนอ่ะ
เห็นได้เกาะละ
ต้นไหน
โอ้โหรถอยู่นอกวงด้วยได้ได้เดี๋ยวเอาให้
วงเจ็บนะเว้ย
ฆ่าด้วยกันยิงหัวยิงหัวไม่ครบสามคนเลยวะเอ้ย ทำลายยางสิบห้าเส้นโอ้โหจะหารถที่ไหนยิงวะเนี่ย กูเจอละ ยิงคนไปนะผมไปหายางยิงก่อนไม่ไหวละ
ขับหน่อยขับหน่อยขับหน่อยขับรถไม่เป็น
อยู่ไหนวะคน
ว่า
โอ้ my god
เปิดแล้วมุมมันเปิดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ทิมได้บ่ไม่ได้แล้ว
ทิมดิทิมได้ทิมได้
เอ้า มาดิ โอลาล่า เอ้า
ไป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 
<laughs>
กำลังจะยิง
ทิมเลยด้วยถ้าทิมอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
น็อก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 ไอ้เหี้ยเอาจัด
เฮ้ย เอามันดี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 
แล้วกูอยู่บนรถได้ไงประเด็นน่ะ
ทางไหนวะเพื่อน
นี่นี่กูน็อกบนบ้านน็อกบนบ้านชั้นสอง เออบ้านเล็กบ้านเล็กฝั่งขวา
ไอ้เหี้ยหลุดมาเข้าเฮ้ยระบงระเบิดถอยกลับมาถอยกลับมา
โอ้โห
นึง
สวย
ทำได้ไหมเดี๋ยวบ้านนี้นะ
แป๊บนึง
เฮ้ย นอกบ้านนอกบ้าน ตายน็อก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 
เออทำให้กูทำให้เพื่อน
คุยอะไรไอ้เหี้ยไอ้สองเก้ากูดี
เฮ้ยหน้ากูตัว
อีกตัวนึงอยู่ในบ้าน
ทำทำตัวทำ ทำดิเพื่อนตัวทำดิ
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
กูได้ยินละกูได้ยินละกูได้ยินละมึงโดนกูแค่นั้นแหละมึงโดนกูแค่นั้นแหละ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านในบ้าน
มึงโดนกูแค่นั้นแหละ
เออจบ
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดหมดเฮ้ยใครโดนเนตใส่เนี่ยเฮ้ย เอ็มสองสี่เก้ากูตึงวะ
ตึงตึงตึงมึงเก่งสัตว์
เออ
เออ
ต้อง
เฮ้ย
มันต้องบัฟอย่างนี้
ยอมมันเลย
กูอยาก
มันต้องบัฟอย่างนี้ ไม่เหมือนพี่มิก
เออ
มิน
ตีนี้มันตีเด็ก
มันอยู่ในบ้านใต้ดินใช่ปะ
เออตีเด็กใหม่ด้วยว่ะเดี๋ยวกูเก็บไปสามไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตกใจ
อยู่ไหนอยู่ไหน
โคตรนิ่งเลยอ่ะใส่ท้ายแล้ว
มันเอออ่องปะมึงว่า
เออนี่โดนกูยิงสามอ่ะเอาเออตาย
เฮียขับรถใช้คายิงน็อกให้กูจะรั่ว
<laughs>
มีคาคนใหม่สบายใจ กูจะได้เล่นบ้าๆที
โดนกูให้เวอร์ไปดิ เจอเหรอ
เด็ด
อ๋ออ๋อได้
นี่ตรงนี้
โอ้กระทะ
มันยาอ่อน ยาอ่อนมัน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 ยาอ่อน
คนไทยแล้วนะคนไทยนะตีเต้นะ ไอ้เหี้ยมันคงหัวร้อนแม่งหันหน้าคือพี่เข้าใจว่าผมปาไปจะโดนตัวแม่งหันหน้ามาเอากระทะเอาหน้ามารับกระทะคือ